สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทาน ที่สถิตอยู่บริเวณนี้ มื้อนี้ลูกหลานขอน้อมรับ ขอบพระคุณเจ้าภาพที่ให้ความเมตตา ได้ลำส่งดวงวิญญาณของคุณยายบุญ อุดรสันให้รับรู้เด้อคุณยายเด้อ มื้อนี้สายบุญลูกหลานมาส่งคุณยาย ขอน้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณยายให้รับรู้ ให้คุณยายขึ้นเมืองแมนแดนสวรรค์ ลูกหลานเหลนหล่อนอยู่ทางเบื้องหลังให้มีความสุขความเจริญ มีทรัพย์สินไปสร้างบุญสร้างกุศลหาคุณยายไวๆ เด้อผู้ค่ะ เอาลูก ดังบ่ลูก บ่ดังบ่ลูก เอาสายไมค์ให้ก็ได้เนาะ เอาหลวงตาเนาะ เอาก็เอาลูก เอาเจ้าเป็นคนจับก็ได้ ขออนุญาตเด้อ คุณยายให้รับรู้เด้อ ตอนคุณยายยังมีชีวิตอยู่ ลูกหลาน ส.ส่งเสริมเคยมาลำบ้านดอนสงวนบ้านป่านี่ กลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่สายบุญมาลำ คุณยายก็เคยได้เป็นกำลังใจให้แก่ลูกแก่เต้า ก็ให้คุณยายได้ฮู้เด้อว่ามื้อนี้ลูกหลานมีโอกาสได้มาลำส่งดวงวิญญาณของคุณยายขึ้นเมืองแมนแดนสวรรค์ด้วยใจฮัก และก็ผูกพันเนาะคุณยายเนาะ ก็ให้ทุกผู้ทุกคนที่มาส่งดวงวิญญาณคุณยายในมื้อนี้ ให้สุขภาพแข็งแรง อีแม่ถิน อีแม่ไข่ บ่เห็นอีแม่ตา อีแม่ฮี เห็นอีแม่หลายอยู่ พี่น้องป้องปายกันหลายอยู่ ที่หน้าได้ก็บ่จื่อซื่อเพิ่น สายบุญเด้อ แม่ถินเนี่ย สุขภาพแข็งแรงเด้อ เอาสายไมค์นะ ค่ะ ค่ะ บุญกุศลบักหลาสลามน้อย
หนึ่ง สอง สาม
ปิดโรงเรียนแล้ว มาสายบุญ เคยมาลำให้คุณยายฟัง เป็นหมอลำน้อย ได้เป่าแคนให้แม่ครูพ่อครูลำ ค่ะ มื้อแลงนี้ก็สิมีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีอยู่เนาะ แม่ มื้อนี้ก็ถือว่าสายบุญมาส่งคุณยาย ก็ให้พี่น้องมาด้วยใจค่ะ เดี๋ยวเห็นหน้าพี่น้องหลายคนก็ผู้ข้าก็ดีใจ เคยเห็นทั้งเวทีกับมาเห็นงานขาวดำ ผู้ข้าก็ยังภูมิใจ แล้วก็ให้คุณยายได้รับรู้เด้อ ว่าลูกหลานก็ได้มีบุญวาสนามาส่งคุณยาย ดวงดาวฟ้าประทานอีหล่าแหล่โสตายก็มาค่ะ เอา ได้ยังลูก คุณยายบุญเอ้ย ได้ยินเสียงแคนจ้าของสลามเรื่องมะนาว เสียงแคนดังเจ้าเจ้าวิญญาณเจ้าให้ลูกคนยายเด้อ เสียงคนกำลังแต่จนจนมาส่งคุณยายไป ผู้มันแดนแสงดีสวยเป็นฟ้า เสียงแคนบักลาสลาไม่ได้โอยหมอลำนพชัยหมอลำดวงเดือนหมอลำดวงดาวมาสู่เจ้าเชิญขึ้นสู่สวรรค์ได้เด้อ เออ ละนอ ละว่าใจเอ๋ย ละในหัวใจลูกหลานเศร้า ละในหัวใจลูกหลานเศร้า เสียไปแล้วเจ้ามา แม่ยายบุญเอ๋ยบัดนี้เหตุใดบ่เห็นน้องรูปร่างผู้เคยสร้าง แม่นละจังเมื่อโอ้ยแน่นอ โอ้ยละนา อย่างนี้ละเนาะเนาะพ่อเพิ่นว่าอนิจจังวัฏสังขารานี่คำบาลี เพิ่นบอกว่า ทุกคนเฮาเกิดมาสังขารบ่เที่ยงมันมันผันเปลี่ยนเปลี่ยนไป แล้วเกิดแก่เจ็บตายคนเฮานี่เรียกว่าได้วนเวียนไหลไปแนวนี้ การเดินทางของชีวิตแต่ละคนได้เวียนว่าย เกิดกับตายเป็นของคู่ผู้ใดน้อ บ่แตกต่างจากบุญกรรมผู้ที่สร้างได้วางไว้ว่านัตตา แล้วคือจังคุณยายบุญนี่แหละ คุณยายบุญเอ๋ย แม่สิฮู้บ่น้องว่าลูกหลานเจ้าห้องไห้เศร้าคำละกำใจ น้ำตาไหลรินนอง รินน้ำบ่อาจอำนงใจได้ แม่นหันไปลาล่างหมดหนทางสิได้อวย มีของดีมาช่วยขอคนที่ให้ซื้อให้ขอช่วยให้หายไป แม่เอ๋ยแม่ บุญพลาเจ้าสร้างไว้ได้มาต่อความโก มันหักจบเพียงพอ92มาถึงแล้ว บุญพลาคุณยายบุญผู้แบ่งสรรเจ้าเคยสร้าง ขอจงเป็นสายทานให้แม่เจ้านั้นเที่ยวไต บาปจะได้แลนมาเป็นเวียนเวียนมาจอยเชิญเจ้าขึ้นสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ แล้วจึงย่อมือไหว้สวัสดีทุกทุกท่าน กรรมการทุกหมู่บ้านที่มาร่วมดอกร่วมงาน แขกทั้งไกลไทยทั้งบ้านที่มาร่วมในงาน พระเถราอนุเถระพ่อเจ้ามาขัวน้อย อีแม่เอ้ยพันมานิจจา วัฏสังขารนี้ของคนนั้นบ่มี มีเกิดแล้วก็แก่ไปตามกาลอยู่จังซี่ บาดสุดท้ายก็แม่นตาย แล้วคือจังอีแม่บุญนี่ลาวนี้จากพี่จากน้อง บ่ได้อยู่ดอกนำเฮา จากลูกหลานวงวานบ่ได้คืนเมือบ้าน บ้านเอ้ย ความตายนี่สั่งบ่คืนไปเธอ หาเงินตาประเทศอื่น แม่นม โอ้ยน้อแม่พ่อวันลูกคืน ยามสิกลับเต้าบ้าน คือเอ้ยดอกง่ายได้ มีเพียงที่แม่บุญเล่าตายไปแล้ว บ่มีวันที่ได้เต่า ทั้งลูกชายลูกสาว ทั้งญาติพี่น้องเพิ่นได้คิดโศกเศร้า ความสิเว้าหากบ่มี อีแม่บุญเล่าเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีไมตรี มีเมตตาปราณีต่อคนไทยบ้าน มีงานหยังก็ไปช่วย มีแนวใดก็ไปซอย โอ้ยน้อแม่บุญเอ้ย งานเล็กๆน้อยๆก็เห็นมาอยู่บ่เซา บัดนี้สังขารก้อยถอยลงไปกะแก่ 92 ปี เพิ่นเลยเจ็บป่วยไข้ในเนื้อบ่สบาย เสียดายเด้ เสียดายรอยมือเจ้า เสียดายเจ้าไปไว คืนเมือบ้านอันเมืองเก่า แม่บุญเอ๋ย โอ้ย ส่วนลูกหลานนี่หากคิดโศกเศร้า ความสิเว้าหากบ่มี เหลือรอยมือถิ่มไว้กับภาพถ่าย พอมองเห็นน้อแม่น้อ จักแม่นกรรมหรือเวรพาให้สลาย สิ้น เอาสิน้ำร่างกายเจ้าให้เผาไฟนอจูจี คักละนอมือนี้บ่มีแล้วว่าสิคืน ส่วนลูกหลานนี่บ่ให้สะอื้นยืนอยู่ข้างโลงศพ ถึงจุดจบละนอคนบุญ อุรา ชัง ยายบุญเอ๋ยเจ้าสิเห็นบ่นอ ดวงวิญญาณเจ้าสิฮู้บ่นอว่าลูกหลานเจ้าห้องไห้เศร้าอำว่าจำใจนอแม่นอ เมื่อความหมายความหวังได้นั่งเซิงได้นอสลา สาธุเด้อขอสายบุญที่ยายนั้นได้เคยสร้าง ขอจงเป็นสายทางให้ยายเจ้านั้นเที่ยวใส่ เบิ่งเอ๋ย แม่เอ๋ยบุญพลาเจ้าสร้างไว้ให้นางอยู่เบื้องซอยสูง ขอวิญญาณจงไปดีอย่ามีห่วง เจ้าลอยล่วงลาลับไม่กลับหวน สู่เมืองฟ้า พบหน้า อย่ากำกลัว แม้นอยากหวน ก็ไม่มี วันที่ คืน ยายบุญเอ๋ยหมดสัญญากันเพียงนี้ หมดสัญญากันเพียงนี้ชาติหน้ามีพ่อกัน ใหม่ แม่เอ๋ยคันชาติหน้ามีจริง คือคำคนเพิ่นว่าไว้ จังมาพ้อได้พบกัน เด้อแม่เด้อ ขอสายบุญที่เธอเอามาวันนี้ จงส่งไปที่เส้นทางสว่างไสว น้อมเอาดวงวิญญาณคุณยายแดงอุทรสันผู้จากไป สู่ภพใหม่แดนสวรรค์วิมานแดง สาธุ สาธุ สาธุ